สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ก็ สะพานถล่มความยาวสะพานนี่ สองถึงสาม กิโลงบประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้าน แต่จุดที่ถล่มเท่าที่ผมติดตามข่าวนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตร <coughs> ก็คิดดูแล้วกันนะ นะเคยวิ่งเอ่อวิ่งร้อยเมตรไหมล่ะ ยาวมากหนึ่งร้อยเมตรถล่มลงมานะเป็นสะพานยกระดับ มันก็เป็นทั้งเสาทั้งปูนโอ้โหพี่น้องลองนึกภาพดิ ลองนึกภาพดูถล่มลงมาแล้วมีคนตายอยู่สองคนเนี่ยนะครับนะมันไม่ใช่เหตุสุดวิสัย มันเป็นการประมาท นะครับท่านผู้ว่ากทมชัชชาติก็ออกมาพูดชัดเจนว่ามันคือการประมาท ประมาทก็หมายความว่ายังไง การก่อสร้าง มันต้องมีคนควบคุมงาน ก็เรื่องแรกก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องคดีความนะครับเรื่องสะพานถล่มหรือที่เรียกว่าทางยกระดับถล่มที่ ลาดกระบังกรุงเทพ คนที่ไม่ได้อยู่กรุงเทพอาจจะนึกไม่ออกนะฮะ นะครับลาดกระบังก็คือ ทางที่จะไปสนามบินสุวรรณภูมิ นะครับก็ไกลจากสำนักงานไม่ไกลจากสำนักงานของผมนะครับนะฮะ นะครับ ก็ สะพานถล่มความยาวสะพานนี่ สองถึงสาม กิโลงบประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านแต่จุดที่ถล่มเท่าที่ผมติดตามข่าวนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตร <coughs> ก็คิดดูแล้วกันนะ นะเคยวิ่งเอ่อวิ่งร้อยเมตรไหมล่ะ ยาวมากหนึ่งร้อยเมตรถล่มลงมานะเป็นสะพานยกระดับ มันก็เป็นทั้งเสาทั้งปูนโอ้โหพี่น้องลองนึกภาพดิ ลองนึกภาพดูถล่มลงมาแล้วมีคนตายอยู่สองคน นะหรือเรียกว่าสองศพ เป็นวิศวกรคุมงานหนึ่งคน นะครับและอีกคนนึงผมไม่ทราบว่าเป็นใครนะฮะก็สองศพแล้วก็ทรัพย์สินชาวบ้านเสียหายรถลาตึกรามบ้านช่องมากมายการจราจรติดขัด อันนี้ก็เป็นสรุปข่าวสั้นๆง่ายๆโดยทนายเดชา ท่านอาจจะติดตามข่าวจากสำนักข่าวต่างๆมาครบถ้วนแล้วแต่ทนายเดชาเนี่ยจะมาให้ง้อมุมแง่มุมทางกฎหมายซึ่งสำนักข่าวต่างๆไม่มี นะครับนะก็คือว่าผมจะมาเสริมจากสำนักข่าว และผมก็ได้ทราบจากนักข่าวมาแล้ว คืออันดับแรกครับ ผมจะสรุปเป็นข้อๆนะครับพี่น้องประชาชนเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับโดยเฉพาะทางทาง Facebook เนี่ยมันปิดกั้นสูงเพราะนั้นก็ต้องเข้ากันมาเยอะๆนะทาง Facebook นะนะทางอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาคนดูเยอะอยู่แล้ว นะครับ คืออันดับแรก การเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการ ประมาท หรือว่าเหตุสุดวิสัย นะครับนี่เราจะมาพูดประเด็นแรกก่อนนะครับว่าจะเป็นการประมาทหรือเหตุสุดวิสัยข้อแรก คดีนี้นะครับนะมันไม่ใช่เหตุสุดวิสัย มันเป็นการประมาท นะครับท่านผู้ว่ากทมชัชชาติก็ออกมาพูดชัดเจนว่ามันคือการประมาท ประมาทก็หมายความว่ายังไง การก่อสร้าง มันต้องมีคนควบคุมงาน กำกับดูแลไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนั่นก็คือกรุงเทพมหานครก็คือ นะผู้ว่าชัชชาติก็ต้องมีผู้อำนวยการเขตฝ่ายโยธาอะไรต่างๆอันเนี้ย มีหน้าที่ต้องควบคุม อันที่สองบริษัทรับเหมาซึ่งเป็นกิจการร่วมค้า คือมาร่วมทำธุรกิจด้วยกันเขาเรียกว่ากิจการร่วมค้ามารับงาน นะครับมารับงานนะครับในการรับเหมาก่อสร้างอันนี้ก็ต้องรับผิดในฐานะผู้รับจ้าง และยังมีวิศวกรควบคุมงานมีทั้งของ กรุงเทพและก็มีทั้งของเอกชนต้องร่วมรับผิดฮะ นะครับต้องร่วมรับผิดนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น ทั้งบริษัทรับเหมาวิศวกรเอกชนวิศวกรกรุงเทพมหานครต่างๆที่เกี่ยวข้อง ต้องร่วมรับผิด นะครับ ต้องร่วมรับผิดนะเพราะฉะนั้นจะ ไปอ้างปัดความรับผิดไม่ได้โดยเฉพาะ กรุงเทพมหานครเนี่ยต้องรับผิดเต็มๆเนี่ยของผู้ว่าชัชชาติ เป็นหน่วยงานของรัฐ ไปจ้างเขามาก่อสร้างทางไปควบอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องรับผิดนะครับ วิศวกรของรัฐบาลก็ต้องรับผิด นะบริษัทรับเหมาก็ต้องรับผิดวิศวกรทุกคนที่เกี่ยวข้องคนงงคนงานรับผิดหมด ทั้งทางแพ่งและทางอาญาอันนี้เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบข้อกฎหมายก่อน <coughs> นะ กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวง <coughs> ของประเทศไทยแต่มีอุบัติเหตุเรื่อง ปูนถล่มคานถล่มเหล็กถล่ม เยอะแยะมากมายแสดงให้เห็นว่าการกำกับดูแลของกรุงเทพมหานครนั้น ยังใช้ไม่ได้ ต้องปรับปรุงแก้ไขฝากผู้ว่าชัชชาติ การก่อสร้างในกรุงเทพมหานครเยอะแยะมากโดยเฉพาะแถวถนนพระรามสองเดี๋ยวแผ่นปูนเดี๋ยวเหล็กเดี๋ยวเครนเดี๋ยวอะไรต่างแสดงให้เห็นว่าหน่วยงานของรัฐนั้น นะงดเว้นการทำหน้าที่ภาษากฎหมายเขาบอกมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัย ในการก่อสร้างแต่คุณงดเว้น นะเยอะแยะมากมายกรุงเทพครับจะมีเรื่องแบบนี้ทุกวันนะ นะครับใครที่โทรเข้ามาอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะตอนนี้กำลังจัดรายการสดอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นมีหน้าที่แต่งดเว้น แต่งดเว้นหรือละเว้นถ้ามีหน้าที่โดยตรงภาษากฎหมายเรียกว่างดเว้น แต่ถ้ามีหน้าที่ทั่วไปเรียกว่าละเว้นเช่นตำรวจตำรวจมีอำนาจหน้าที่ในการสืบสวนจับกุม นะ ไม่จับกุมเนี่ยอันนี้ละเว้น แต่ถ้ามีอำนาจหน้าที่โดยตรงเลยเขาเรียกว่างดเว้นเนี่ยอย่างกทมเนี่ยฝ่ายโยธามีหน้าที่ป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุคุณต้องมีคนมากำกับดูแลอะไรต่างร่วมกับเอกชนคุณไม่ทำอันนี้เรียกว่างดเว้น นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องรับผิด ในความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด นะไม่ว่าค่าปลงศพ นะค่าขาดไร้อุปการะของพ่อแม่คนตายลูกหลานลูกเมียที่เขามีหน้าที่ต้องอุปการะตามกฎหมายต้องรับผิดชอบทั้งหมด นะครับนี่นะครับฟังรายการ พี่เดแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้กดไลค์กดแชร์นะครับ จะคัดจะลอกเอาไปทำประโยชน์ได้เลยเพราะเป็นรายการให้ความรู้ เสริมต่อจากการดูรายการข่าวคุณดูรายการข่าวคุณก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าดูดูพี่เด พี่เดจะให้ความรู้ว่าเฮ้ยถ้ามันตึกถล่มสะพานถล่มคุณจะ เรียกร้องความเป็นธรรมได้อย่างไรก็ต้องมาดูพี่เดฮะก็จะให้ความรู้เข้าใจนะครับก็คือให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะ นะถ้าดูข่าวก็รู้ว่าเออเฮ้ยสะพานถล่มเว้ย ได้แค่นั้น ไปออกทีวีก็อ่าเป็นข่าวไว้มันเกิดอะไรขึ้นแต่หลังจากนั้นทำอย่างไรถึงจะได้รับความเป็นธรรมเนี่ยต้องมาฟังพี่เดให้ความรู้ทางกฎหมาย เพราะฉะนั้นใครเป็นญาติคนตายคนเจ็บบ้านเรือนเสียหายรวบรวมพยานหลักฐาน <coughs> แจ้งความ ดำเนินคดีทางแพ่งเรียกร้องความเสียหายนะตาย ค่าทำศพค่าปลงศพ ความเสียหายเกี่ยวกับ อะไรต่างๆในบ้านเรือนเราทุกอย่างลดลาเยอะแยะมากมายเตรียมไว้ ค่าขาดไร้อุปการะ นะ ค่าหวาดผวาค่าเสียหายที่ไม่ได้ตัวเงินเรียกได้ทั้งหมด นะมาฟังรายการนี้นะครับนะแล้วก็จะได้ประโยชน์รวบรวมถ่ายรูปเก็บข้อมูลให้มากที่สุดไปแจ้งความเลยครับ นะถ้าแจ้งความแล้วตำรวจทำงานช้าหน่วยงานกรุงเทพผู้รับเหมาจ่ายเงินช้าจ้างทนาย นะถ้าเรามีสตังค์ไปจ้างทนายเสียตังค์ นะครับนะไปจ้างทนายเสียตังค์เขาจะได้ทำงานกับเราเต็มที่ไปจ้างทนายเสียสตังค์ไปจ้างเขาจ่ายค่าจ้างเขาเป็นที่ปรึกษาเรา ให้เขาดำเนินการในการเป็นที่ปรึกษาในการเรียกร้องจะเรียกห้าล้านสิบล้านอะไรก็ว่ากันไปเราตายแล้วเรามีลูกมีเมียมีพ่อมีแม่มีผัวมีอะไรต่างเราต้องเรียกอะไรบ้างทนายความจะเป็นคนแนะนำให้ก็ไปไปจ้างทนายจะดีกว่า ถ้ามีตังค์นะ มีตังค์ผมแนะนำให้จ้างทนายนะมีหลายคนนะครับเป็นคนมีตังค์ไม่จ้างทนายไปไปใช้ทนายที่แบบเขาเรียกอะไรอยากได้ของฟรีของฟรีก็ก็ตามสภาพเหมือนเวลาเจ็บป่วยไปโรงพยาบาลรัฐบาลก็ตามสภาพ นะโดนจิกโดนด่าบ้างโดนตะคอกบ้างรอนานบ้างยาคุณภาพไม่ดีบ้างอะไรต่างๆนะสภาพห้องความพร้อมมันก็จะไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ถ้ามีสตุ้งสตังก็ไปหาทนายคนไหนก็ได้ที่ท่านไว้วางใจจ้างเขาเป็นที่ปรึกษาในการเรียกค่าเสียหายนะครับนะอันนี้ก็แนะนำนะแต่ถ้าไม่มีตังยากจนก็ไปใช้ของฟรีของฟรีก็ตามสภาพนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะ อ่ะเป็นเรื่องใหญ่มากอันนี้เนี่ยนะไปเตรียมถ่ายรูปเก็บอะไรข้อมูลไปอะไรต่างๆไปแจ้งความเรียกร้องเตรียมพร้อม นะครับอันนี้ครับ ส่วนข้าราชการนะ ที่มีหน้าที่คอยดูแลเรื่องความปลอดภัยในการก่อสร้างกรุงเทพมหานครเนี่ย มันก็อาจจะต้องโดนความผิดทางวินัยหรือไม่ นะคุณก่อสร้างงานขนาดนี้วิศวกรของโยธากรุงเทพตรงนั้นเขตลาดกระบังหรือว่ากทมเนี่ยคุณอยู่ในที่เกิดเหตุดูแลไหมทำงานเต็มที่ไหมเรื่องวินัยก็ต้องโดนสอบ มีคนตายอย่างนี้ ร้ายแรงหรือไม่ต้องไล่ออกจากราชการหรือไม่ก็เป็นหน้าที่ของผู้ว่ากทมต้องไปสอบอย่าไปช่วยกันนะต้องสอบสวนออกมาหาคนรับผิด นะฮะ นะครับนะครับเอกชนอะไรต่างวิศวกรก็ตายคาที่ไปเพราะนั้นตำรวจ ท้องที่สน.ลาดกระบังหรือไงเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ต้องรีบมาแจ้งข้อหานะอย่าอย่าปล่อยทำเป็นคดีอุบัติเหตุนะคนก็จะมองว่ามวยล้มต้มคนดู นะครับมวยล้มต้มคนดูเมื่อวานนี้ผมก็เห็นมีทั้งสสเพื่อไทยเขตนั้น นะก็ไปด้วยแล้วก็สสก้าวไกลคุณวิโรจน์ก็ไปผู้ว่าชัชชาติก็ไปก็ก็หลายหลายคนก็ไปนะขาดคนเดียวนะที่ไม่ได้ไปทั้งทั้งที่มีเหตุใหญ่โตคือพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรี นายกไม่ค่อยได้ไปแล้วครับเหตุการณ์อะไรร้ายแรงเนี่ยนายกประเทศไทยเราไม่ค่อยชอบไป ไม่รู้ว่าแกอยู่ในค่ายทหารหรือเปล่าหรือยังไงแกไม่ไปครับนายกประยุทธ์ จริงๆน่าจะไปนะเหตุการณ์ใหญ่โตมากนะครับเมื่อวานนี้ดังไปทั่วโลกประจานประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานการก่อสร้าง เร็วๆนี้ก็ต่างชาติเขาก็ชี้นะ เสาต่อหม้อทางด่วนบางเฉียบ บางบางมาก บางมากเลยครับ เสาต่อหม้อบางมากเขาชี้แล้วเขาบอกเนี่ยจะรับน้ำหนักไหมระวังทางด่วน รถไฟฟ้าจะถล่มลงมาคนจะตายเป็นร้อย ฝากผู้ว่ากทมฝากการรถไฟ ฝากพลเอกประยุทธ์ไหนๆก็อยู่ในตำแหน่งจนถึงวันสุดท้ายนะไปดูหน่อยครับ ต่อหม้อบางเฉียบเห็นต่างชาติเขานำเสนอข่าว นะเขาบอกมันบางมากลองดูนะครับ นะ นะคุณวิโรจน์ตั้งข้อสังเกตไว้ดีนะครับบอกว่าการจัดซื้อจัดจ้าง หนึ่งพันหกร้อย ล้านมีเงินทอนหรือเปล่า การจัดซื้อจัดจ้างชอบด้วยกฎหมายไหมมีการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างหรือเปล่า กำลังจะประหยัดงบประมาณหรือเปล่าประหยัดต้นทุนหรือเปล่าเลยทำให้เกิดอุบัติเหตุ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องไปดูนะครับว่าการจัดซื้อจัดจ้างชอบไหมเพราะทุกวันนี้การจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยมีทุจริตเยอะ ผม
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ